สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ วันนี้เราไปต่อที่ราศีมังกรแม่ธาตุดิน ครึ่งเดือนหลังแล้วนะคะ วางแผน ก่อนเลยค่ะ ก่อนที่ท่านสมาชิกขอมานะคะ คนโสด คนมีคู่ คนมีประเด็นนะรักแท้ คู่บุญ รักข้ามภพข้ามชาตินะรอก่อนนะคะ เรามาตามติดที่ ครึ่งเดือนหลัง สิบหกถึงสามสิบ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวที่ย้ายราศีมี สาม ดวงดาวนะคะ ดาวอาทิตย์ย้ายวันที่ สิบแปด กันยา ไปอยู่ในเรือนราศีกัน ดาวพุธย้ายวันย้ายพร้อมกันเลย ดาวพุธกับดาวศุกร์ย้ายวันที่ ยี่สิบแปด กันยา พุธอยู่ในเรือนกัน แล้วก็ ศุกร์อยู่ในเรือน ราศีสิงห์ มาเริ่มกันเลยที่ชาว มังกรค่ะ ไพ่ทาโร่เชื่อมโยงกับโหราศาสตร์ไทยค่ะ ในแบบฉบับ ของ อาจารย์ Yui Payakorn ถ้า ชอบก็ ขอบคุณสำหรับการติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ อืมอย่างนี้ดีกว่า ออกจะเอียงเอียงหน่อยนะคะ ตามมุมกล้องค่ะ การเงินค่ะ ตัวตนของชาว มังกรเองเลย การเงินที่เข้มแข็ง เสาเกษตราธิบดี ผู้เข้มแข็งอย่างชาวมังกร ผู้มุ่งมั่น ก้าวไปสู่ การเงิน ก้อนโตเลยค่ะ เสาเกษตราธิบดีในเรือนราหูเทวีโชค ตัวเองค่ะ มั่นคงเข้มแข็งทางด้านการเงินรายได้ อยู่ในเรือนของพันธุนะอันนี้ก็มีเกณฑ์ ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งรวยเบอร์ค่ะ อย่าลืมนะคะ ครึ่งเดือนหลังก็ เสี่ยงโชคดูค่ะ ให้แก้วแหวนเงินทองได้ของขวัญรางวัลให้กับชีวิตกับการเริ่มต้น ครึ่งเดือนหลังค่ะ ผลการเงินผลิดอกออกผลเลยค่ะ ความขยันต่อเนื่องออกไป ความขยันให้เหงื่อออกกายเข้าไว้ค่ะการเงินนี่ก็มีโอกาสก็จะ ไป ลงทุนนะร่วมกันกับดาวพฤหัสนะราหูพฤหัส ร่วมลงทุนกับการงานการสังคมสื่อออนไลน์การค้านะคะ พฤหัสสัจจะราชาโชคพฤหัสวินาศทางไกลห่างไกลการได้ทำการงานอยู่เบื้องหลังงานนี้ พฤหัสราหูเป็นดาวที่ ต้องแบ่งกันคนละครึ่งครึ่งนะคะการเงินนำไปลงทุนกับหุ้นส่วนนะจะได้ลาภลาภะ ลาภผลฟุกคลุก ก็รุ่งเรืองนะสุภะดีงามนะคะ อย่าลืมค่ะ มีโอกาสได้ลุ้น กับความขยันหมั่นเพียร อันนี้ก็กำลังจะมีโชคต่อเนื่องไปนะโชคดีนั้นก็ รวยค่ะเป็นเศรษฐี มหาเศรษฐีเลยนะตนเองเสาอยู่ในเรือนการเงิน เสา ศุกร์ เล็งกันนะคะแม้จะเป็นดาวคู่ศัตรู แต่เสาในเรือน อาทิตย์วันที่ยี่สิบแปดกันยายนนี้อาทิตย์ก็ไปอยู่ในเรือนสุภะรุ่งเรืองสำเร็จค่ะ อาทิตย์วันที่สิบแปดกันยายน งานทางไกลงานออนไลน์ยศศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่นี้ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการเงินดีมาก ร่วมกันกับสตรี ผู้มีการเงินที่ เข้มแข็งนะคะสมหวังปรารถนาเลยค่ะ สิบแปดเมษสิบแปดกันยายนนะคะ ได้ พบกับการลงทุนเปลี่ยนแปลงปฏิรูปปฏิรูปการงานการกระทำใหม่ๆนะคะ มฤตยูการเปลี่ยนแปลงปฏิวัติปฏิรูปใหม่ก็ตรีโกณมาที่ ดาวอาทิตย์นะคะ ที่ สนับสนุนการลงทุนการงานอาชีพใหม่ๆค่ะ รวยค่ะ ที่ผ่านมานะ เมื่อครึ่งเดือนที่แล้วนะคะราหู อสุรินราหูพยามารผู้เรืองเดชนะความอยากได้อยากมีอยากเป็นอันนี้สิ้นสุดไหม ราหูเทวีโชคการเงินค่ะมีได้มาอีกเลยค่ะ ได้มาจาก การเงินนะคะ มูได้เลยค่ะมูเต็มที่เลยหรืองานทางด้าน การค้า กับต่างแดนต่างถิ่น การเงินก้อนโตนี้ที่ผ่านมานี่สำเร็จมากมีเหลี่ยมมีคมชำนาญเชี่ยวชาญช่ำชองนะคะร่วมกันกับ พระหัตถ์เราพระหัตถ์เพื่อนการงานการสังคมญาติมิตรพี่น้อง และการได้เดินทางร่วมกันนะคะ มีหุ้นส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องผลักดันค่ะ งานทางไกลงานติดต่อต่างประเทศดีค่ะ ผูกพันมั่นคงค่ะ กับบ้านกับรถกับครอบครัวนะลาภผลฟุกครุกนี้ถ้าจะมีก็มีโอกาสได้ลุ้นนะคะ มีความชำนาญหารายได้ร่วมกันกับหุ้นส่วนแล้วก็ ครอบครัวค่ะ งานสื่อออนไลน์งานกลางคืนค่ะงานอาหารการกินดี อ่าก็มีคนมาอ่าอิชชี่เป็นเรื่องธรรมดานะเพราะว่าเป็นคนที่มีความชำนาญเชี่ยวชาญนะไม่ไปขยายผลนะอันนี้คือ เมื่อครึ่งเดือนที่แล้วค่ะ ราหูนะคะ ราชราหู เล็งมาที่การงานอาชีพการงานอาชีพนี้ก็ เดินทางมีมรดกสืบทอดเดินทางไกลค่ะเกิดการปฏิรูปตนเองใหม่ สุขในเรือนอาทิตย์ ก็ เล็งไปที่การเงินของชาว มังกรนะคะ สุขก็คือการลงทุนการงานอาชีพค่ะ มีคน ปรารถนานะคะราหู ความอยากได้อยากมีอยากเป็นปรารถนา จะ ทำแบบชาวมังกรบ้าง อันนี้ถ้า เกี่ยวข้องกับ เพื่อน การงานการสังคมนะอันนี้ก็ มีคน ที่มี พันธะผูกพันแล้วนะ คนโสดก็ให้ระมัดระวังระมัดระวังคนมีคู่แล้วค่ะ อนาคตค่ะมีเสน่ห์ค่ะเสน่ห์นี้หวานโปรยออกไปนะคนสวยคนหล่อคนงามนะบุคลิกดีเท่นะ หญิงก็มาเท่ชายก็มาดแมนมีพลังเสน่ห์นะคะเสน่ห์มหานิยมค่ะ ถ้าเลือกได้ก็เลือกเงินนะคะมีการเงินมั่นคงเข้มแข็งนำไปต่อยอดถ้าปรารถนาก็วางแผนเลยค่ะจะได้ ลาภผลนี้ก็ มั่นคงแล้ว ลาภ ฟุกรุกถ้าจะมีเข้ามาก็ได้ทั้งทางด้านการลงทุน ธุรกิจแล้วก็ งานที่ได้ร่วมกับ สังคมนะคะมวลชนผู้คน สนุกค่ะ ไม่มีปัญหาใดๆในแต่ละวันนี้ ได้ทำงานอิสระงานฟรีแลนซ์นะคะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเดินทางท่องเที่ยวสนุกสนานมีไอเดียคิดสร้างสรรค์เป็นศิลปินทำงานศิลปะก็ได้ ทำงานทางด้านการท่องเที่ยวก็ใช่ เป็น มัคคุเทศก์นะคะเชื่อว่าจะผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ด้วยความเข้มแข็งมีประสบการณ์นี่ก็ไปเกี่ยวข้องกับปัตตนิเพศตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามนะคะ ตัวเขานี้ก็เป็นเพื่อนนะคะ เพื่อนทางไกลนะ ก็ใช้ชีวิต ที่ ผูกพันแล้วค่ะ รักใครก็ไม่ผูกมัดแล้วค่ะ เป็นชาวราหูส่วนชาวคนโสดนะรักอิสระ ชีวิตอิสระ ทำอะไรได้ที่ไม่เดือดร้อนตนไม่เดือดร้อนใครได้รับผิดชอบหน้าที่นะ ก็มีความสุขจะให้ทุกข์ได้อย่างไรนะสิ่งที่ไม่ใช่ก็ถอยไปให้ห่างนะเดินทางเพื่อการขยาย ผลสิ่งที่ทำด้วยรักนะคะ อ่า อันนี้ก็ระวังพักผ่อนไม่เป็นเวลานะคะ ถอยไปให้ห่างนะคะ มีพลังนะคะพลังของคนโสดก็มุ่งไปที่ชีวิตอิสระนะมุ่งไปที่การเงินผลตอบแทนรวยมากเลยค่ะ ส่วนคน มีคู่แล้วนะคะ สุข นะสุขเล็งไปที่ชาวมังกรสุขเล็งเสานะ อันนี้ก็คู่นี้ ไม่ได้จะเจอกันบ้างนะคะเพราะว่า ห่างไกลกันเพื่อหน้าที่การงานนะ ความรักนะดูที่ความรักดาวศุกร์งานการงานอาชีพ เดินทางไกลค่ะเพื่อ การเรียนรู้ทำอะไรใหม่ๆบทสรุปแล้วอันนี้หาเวลาพักผ่อนให้เป็นเวลาแต่งานกลางคืนงานใช้ไอเดียคิดสร้างสรรค์นี้ มีพลังทำสำเร็จมากแล้วก็ขยาย ผลด้วยพลังผลงาน ที่ทำให้มีชีวิต ที่สุขสบายนะได้กินดื่มได้ท่องเที่ยวค่ะ อันนี้ครบนะคะอ่ะ ดาวพุธค่ะดาวพุธอริดาวพุธสุภะ อ่า การมีอุปสรรคปัญหาการแก้ไขปัญหา ก็กระตุ้นให้ตนเองได้มุ่งไปสิไปสู่ที่เป้าหมายนะคะ พุธมหาอุดในเรือนสุภะ ก็รุ่งเรืองสำเร็จ แม้ว่าลาภผลนี้จะได้มาด้วย การที่เราต้องลงแรงบ้างนะคะ วันที่สิบแปดกันยายนก็ได้เดินทางติดต่อค้าขาย ทางไกลรุ่งเรืองค่ะ มีดาว จันทร์ เล็งมาที่ อาทิตย์ อังคารพุธ ก็จะได้พบกับ ลาภผลทางไกลนะ จาก สัตว์สองเท้านะคะ โชคดีค่ะ